สบายดีพี่น้อง มาพี่น้อง มาอาหารเสริม กินอาหารเสริมมื้อนี้ มากินโตโคลลาเจนผิวขาวพี่น้อง แต่ว่าให้ได้ตากแดดคู่มื้อแลเขา <laughs> มาพี่น้อง มากิน เอาน้ำไปนาง มาเอาจอกหนึ่งก็ได้เด้อ มากินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ซื้อกินก็ได้เงินพี่น้อง มาพี่น้อง มากินอาหารเสริม รักษาสุขภาพเนาะ ผิวขาวใส เป็นฮูปกาหัวใจพี่น้องเนาะ เป็นฮูปกาหัวใจ กินเลยเด้อ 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 เอาสิกินบ่ ยังบ่ให้หลาน หลานคนนี้กินได้พี่น้อง กินได้ มากิน แล้วก็มาเว้าเรื่องแอปดอกลิดพี่น้อง ซื้อกินแล้วได้เงินนี่ ตัวนี้พี่น้อง ไฟเบอร์นี่ ตัวนี้โคลลาเจนนี่ รักษากระดูกนี่ ผิวขาวใสนี่ หน้าบ่มีสิวนี่เนาะ แต่ว่ากินปุ๊บกล่องเดียวจะให้มันบ่มีสิวเลย บ่แม่นแล้ว เพิ่นบ่ผ่าปาดออก <laughs> เนาะ แต่ว่ากินหลายกล่องก็กินพี่น้อง ซื้อกินหมื่นสองหมื่นได้เงิน 2-3 แสนบาท ซื้อกินพี่น้องเนาะ เขาเบิ่งพี่น้อง เฮาบ่ได้ตั๋วเลยพี่น้อง เว้าความจริง เฮาบ่อยากเชื่อดอกคนนะ เป็นหยังจะบ่อยากเชื่อพี่น้อง ย้อนฐานะของเฮานี่มันบ่ได้มีนำโทรศัพท์พี่น้องเนาะ แล้วก็บ่ได้รวยนำโทรศัพท์บางคนก็ได้ แต่ว่าเฮานี่มัน
จะเอาหม้อไปข้างเลย
โห ไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้หม้อ ตาย อาบน้ำแต่ดนละ ย้อนไฟบ่ไหม้เฮือนเนาะ
ไฟไหม้หยัง ไฟไหม้หยังต่างกัน เอากันไปเบิ่งขึ้นก็
หมด
น้ำข้าวปุ้น
<laughs> เอาน้ำข้าวปุ้นไปอุ่น อาบน้ำแล้วไปเลยพี่น้อง ไปหาน้องชายมันมา อ๋อ ตาย บ่ได้กินข้าวปุ้นซ้ำ มาเอา อย่ามัน ไม่กินเทื่อหน้านะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นไปกินอยู่ดองพุ้น มาตัวนี้ก็เป็นตัวมาส์กหน้าพี่น้อง ทุกตัวอยู่นะพี่น้อง อยากให้พี่น้องหันเข้ามาเบิ่งออนไลน์ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวหาได้วัน 300 หา 3,000 วันละพัน 50,000 บาทพี่น้อง ได้อีหลีเด้พี่น้องเนาะ มื้อนี้มีหลานสาวน้อยๆ มานั่งฟังนำเนาะ มา มื้อนี้ก็ขอเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีหมดทุกคนพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง บาย